แซลมอนซาชิมิพร้อมส่ง ไม่ว่าจะเป็นในเมืองต่างอำเภอ หรือว่าต่างจังหวัด ในเมืองขอนแก่นส่งเป็น Grab หรือว่า LINE MAN ต่างอำเภอและต่างจังหวัดเราส่งเป็นห้องเย็นให้ แซลมอนซาซิมิ 250 กรัม 360 บาท 500 กรัม 712 บาท ใครอยากจัดเต็มก็จัด 1 กิโลไปเลย 1,352 บาท พร้อมเมนูสุดคุ้ม แซลมอนทาท่า 195 บาท แซลมอนยูเกะด้ง 135 บาท ฟินกันไปคุ้มๆเลย ไม่ว่าจะทานแซลมอน วาซาบิ จิ้ม โชยุโฮมเมดของทางร้านฮาเดะใครอยากแซบก็ห้ามพลาดน้ำจิ้มซีฟู้ดเราก็แถมไปให้ รับรองแซบจี๊ดจ๊าดถึงใจ สั่งแซลมอนซาซิมิแล้ว อย่าลืมสั่งเมนูสุดคุ้มอย่างแซลมอนยูเกะด้งแบบนี้ ยกกำลังสุดคุ้มแซลมอนทาท่าก่อนทานก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนำแซลมอนทาท่ามาวางไว้บนสาหร่ายใส่วาซาบิและโชยุเท่านี้ก็ทานได้เลยครับ มาสั่งแซลมอนที่ร้าน Hade Omakase and Izakaya ขอนแก่นกันนะครับ